ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ F สามสิบหก Reaper Hawk ยุทโธปกรณ์ทางอากาศรุ่นใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก ด้วยดีไซน์ล้ำอนาคตประสิทธิภาพเหนือระดับและเทคโนโลยีที่อัดแน่นทำให้ F สามสิบหก Reaper Hawk กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ พร้อมทั้งอัปเดตสิ่งที่ใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนตั้งตารอการพัฒนาระบบบินเทคโนโลยีหลบหลีกเรดาร์และระบบควบคุมที่ชาญฉลาดมากขึ้น ทำให้ภาพรวมของเครื่องบินรุ่นนี้น่าจับตามองแบบสุดๆ ในส่วนของราคาในปี สองพันยี่สิบห้า นั้น F สามสิบหก Reaper Hawk ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะระดับสูง โดยราคามีการปรับให้เหมาะสมกับอาวุธยุคใหม่และระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ทำให้หลายประเทศสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ขณะที่ทางด้านเครื่องยนต์ F สามสิบหก ใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูง ลดเสียงรบกวนและรองรับโหมดเร่งความเร็วพิเศษ ช่วยให้การขึ้นบินการไต่ระดับและการทำความเร็วเหนือเสียงเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและเสถียรยิ่งขึ้น ด้านระบบส่งกำลังและสมรรถนะการบิน F สามสิบหก Reaper Hawk โดดเด่นด้วยระบบควบคุมการบินอัจฉริยะที่ช่วยให้การตอบสนองแม่นยำและปรับตัวตามสภาพแวดล้อม ตั้งแต่การรบระยะประชิดไปจนถึงภารกิจระยะไกล ขณะที่อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและความประหยัดก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยระบบจัดการพลังงานรุ่นใหม่ทำให้เครื่องบินประหยัดและบินได้นานขึ้นในโลกความเป็นจริง ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญในการปฏิบัติภารกิจยาวๆที่ต้องการความคงทน